อันยอง วันนี้หม่อมฉันมาลักผักบั่วแม่ยายหมานไปคั้นส้มโคเรียตะวันออกเฉียงเหนือสู่แม่ย่าสวบนะเพคะ ผักบั่วแม่ยายหมานก็งามงาม ก็ไปเฮ็ดกิมจิกิมใจจักเคิ่งแปลงนี่เด้อจ้า เก็บผักบั่วเสร็จแล้วหม่อมฉันก็จะเอามาล้างขี้ดินออกนะเพคะ หลังจากนั้นหม่อมฉันก็จะตัดฮากออกแล้วไปทำความสะอาดให้เรียบร้อย อย่าลืมตัดปลายผักบั่วออกด้วยนะเพคะ ทำความสะอาดผักบั่วเสร็จแล้วหม่อมฉันก็จะไปแช่น้ำเกลือนะเพคะ แช่น้ำเกลือทิ้งไว้ 1 ชั่วโมง ระหว่างนี้เราก็จะมาทำซอสกิมจินะเพคะ เทน้ำเปล่าลงไปประมาณ 500 ml ตามด้วยแป้งข้าวเหนียว 1 ถ้วยตวง หลังจากนั้นเอาไปตั้งไฟอ่อนๆ เคี่ยวไปเรื่อยๆ จนแป้งข้าวเหนียวสุกให้มันเหนียวตุ้ยๆ เลยนะเพคะ เอาขิงกระเทียมหอมหัวใหญ่แล้วก็แบล็คแอปเปิลลงไปปั่นให้ละเอียด หลังจากนั้นก็แป้งข้าวเหนียวใส่ลงไป แป้งข้าวเหนียวต้องรอให้มันเย็นก่อนนะเพคะ เอาขิงกระเทียมหอมหัวใหญ่และบักแอปเปิลที่เราปั่นไว้ใส่ลงไป ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงครึ่งถ้วยตวง น้ำปลา 1 ถ้วยตวง พริกโคเรีย 1 ถ้วยตวงนะเพคะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้มันเข้ากัน แล้วก็ไปเทจวกลงผักบั่วที่เราล้างสะเด็ดน้ำไว้นะเพคะ จากนั้นก็ทำพิธีคั้นส้มผักบั่วโคเรีย ใช้มือตุ้ยๆ ซอสกิมจิให้ทั่วถึงผักบั่วทุกลำต้นนะเพคะ อัน ลืมบอกแป้งข้าวเหนียวสิซอยเฮ็ดให้กิมจิส้มเด้อจ้า เสร็จสิ้นพิธีการคั้นส้มผักบั่วโคเรียแล้วนะเพคะ เอาไปใส่กล่องปิด